เฮ้ยไอ้อ้วนวันนี้ไม่กลับบ้านไปดูดมแม่หรอวะฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่
โอ้ใช่แล้วไอ้ซื่อบื้อไอ้นี่แน่
เฮ้ยอย่าทำฉันนะฉันนะฉันฮะฉันอะไรจะเหือเออเอาว่าฮะนี่แน่นี่แน่นี่แน่อ้าวอ้าวฉันจะไปฟ้องแม่ ไปแล้ว
โอ้ไอ้หมอนี่โอ้โอ้ชนอะไรวะโอ้โอ้อู้โอ้สวัสดีครับคุณผู้หญิงมีอะไรให้ช่วยเหรอครับฉันน่ะไม่มีอะไรหรอกนะพวกเธอเล่นกันต่อเลย
แม่ครับไอ้นี่แหละมันตีผมครับแม่ช่วยผมด้วย
นี่นี่แม่แกเหรอเนี่ยโอ้โหตัวสูงยิ่งกว่าเปรตซะอีก
แกต้องเรียกแม่ฉันให้ถูกแม่ฉันคือ Mommy long leg จาก Poppy Playtime
โอ้ชิบหายแล้วโอเคฉันคงปล่อยให้พวกเธอนั้นแกล้งลูกฉันอีกต่อไปไม่ได้แล้วแหละ
นี่แน่โอ้โหเต็มเต็มโอ้โหแม่งด้วยอ๋อโอ้โอ้มันจะเหยียบกูซ้ำอยู่เฮ้ยเฮ้ยไอ้ข่อยมึงช่วยกูด้วยเฮ้ยกูไม่รู้แหละกูไปก่อนเว้ยยู
เป็นไรมากไหมลูก
เออผมผมเจ็บหลังครับแม่พวกนี้มันชอบรังแกผม ดูมันสิเฮ้ยกูจะไปฟ้องตำรวจเออแกเสร็จฉันแน่เออแกโดนทั้งจับทั้งแม่ทั้งลูกแน่นอนเอาละฉันจะ มึงใครวะเนี่ย เออเออคุณลุงครับช่วยด้วยเออเออปีตีมีมี จะแจ้งแจ้งแจ้งตำรวจให้ผมหน่อยครับคุณลุงคุณลุงฟังที่ผมพูดไปเนี่ย มันมีฆาตกรฆ่าเด็กไปครับคุณลุง แม่งไม่ฟังกูเลยบ้าจริงกูไปแล้ว เอ้าหัวกูแตกกูกระโดดทำไมวะเนี่ยโอเคสุดท้ายต้องคานไปคานไปกระดึบ กระดึบ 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 เอาละไอ้แม่คนนั้นยังตามมาอยู่หรือเปล่าวะ ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนวะ ฉันอยู่นี่ ตัวบ้าอะไรวะเนี่ยมึงใช่คนไหมเนี่ย เอาล่ะฉันจะไปหาแก เจ้าหนูมันทำอะไรได้มาเนี่ยเฮ้ยหยุดก่อนเออจะปัดเอ้ยอะไรวะเออ เออผมขอโทษครับคุณผู้หญิงผมจะไม่ทำอะไรอย่างนี้อีกแล้วครับกับลูกคุณผมสัญญาแฮ่ไม่เป็นไรหรอกนะเจ้าหนูโอ้ไม่เป็นไรจริงๆหรอกครับก็แค่จะเอาหนูนั้นไปคว้านไส้คว้านท้องแค่นั้นเองอะไรวะอยู่นิ่งๆนะเจ้าหนูอยู่นิ่งๆเออกูไม่ไหวแล้ว หัวกูจะทิ่มพื้นอยู่แล้วจงร้อยอ้า อ้าผมหายใจไม่ออกเธอเธอเป็นหัวหน้าที่คอยแกล้งลูกชายของฉัน
ฮึอยู่ดีๆนะเจ้า Mommy long leg เจ้ามันคือตุ๊กตาปีศาจด้าโง่ข้าจะจัดการเจ้าด้วยอาวุธกอบบินของสไปเดอร์แมนนี่เอาละถอนระเบิด
อ้าวโยนใส่ใครวะ
ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยอาวุธของสไปเดอร์แมนของกอบบินนี่เอาละจากหนังเรื่องสไปเดอร์แมนเอาไปกินฮึบ เออ เออ
อ้าฉันเจ็บจังเลย อ้า แต่กูตายเลยแอะเออเออ
เป็นไงมั่งไอ้หนูโอ้โหฉันมาช่วยนายแล้วโอ้ตอนนี้ตัวฉันก็อาจจะโอ้โหอาจจะยืดหยุ่นหน่อยนะเฮ้อเส้นเอ็นของฉันยังปฏิปต่อได้อยู่นะแต่ตอนนี้เจ้า Mommy long leg มันตายไปแล้วเฮ้อเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปส่งนายไปโรงพยาบาล
เอออย่ามาแตะตัวกูแม่งฆ่ากูแท้เราดูมันตัวขาดนะกู กูให้ใครมาช่วยวะเนี่ยเออตำรวจอยู่ไหน
เฮ้อไม่ต้องห่วงกัปตันอเมริกามาแล้วเฮ้อฉันขอโยนโล่ใส่ไอ้หมอนี่ก่อนนะนี่เนี่ย ชิบหายโล่โล่ไปไม่กลับด้วย
เฮ้ เธอพวกแกพวกแกทำฉันโกรธแล้วนะ
ถึงเวลาพวกแกเตรียมตัวตายได้แล้วโอ้โหแม่งตัวมันเริ่มเลยเว้ยเฮ้ย
ฮ่า ฉันจะจัดการทุกอย่างที่ขวางหน้าเออเออไอ้พวกที่มันทำร้ายลูกของฉันจะจะจัดการให้หมด
อ้าวโอ้โหโอ้โหข้าคือกัปตันอเมริกาเออออกตรงนี้นะโอ้
ข้าจะกินเจ้า ข้าจะกินเจ้างับงับ
โอ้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 ไอ้หนูออกมาแล้ว
กูไม่ออกแล้วกูตายก่อนดีกว่านะครับนะเออขนาดนี้แล้วเออข้าจะทำร้ายทุกอย่างอ่า
เอาล่ะถ้าเล่นกับใครไม่เล่นต้องเล่นกับนี่ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ากูปูกินก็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 
มันบ่นอะไรของมันวะอ่ะอ่ะอ่ะชิบหายปูตินบอก
กุ๊ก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 ตัวอะไรอยู่ด้านหลังฉันเนี่ย
แหมกูยังไงล่ะสวบหน้าแม่งเลยงับ งับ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 แฮ่แฮ่แฮ่ปูตินอย่างนั้นเหรองับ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 
เก่งมากสมุนของฉัน แกทำดีมาก
นายท่านให้ผมทำอะไรต่อครับ
ฉันให้นายคุ้มกันฉันตอนนี้ตัวฉันกำลังเป็นอัมพาต
เออได้เลยครับงั้นผมขอนั่งขี้แป๊บหนึ่งก่อนนะเออโอเคแป๊บหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้โหปวดทุกข์ได้ดีจังเลย
โอ้ huggy wuggy ปวดท้องขี้จังเลย
โอ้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 นั่งดีๆสิฮักกี้ใครสั่งใครสอนให้เธอนั่งขี้แบบนั้น
โอ้ผมขอโทษครับท่านโอเค โอ้ หน้าซุปขี้
เห็นไหมล่ะหน้าเธอนั้นเป็นซุปกับขี้ซะแล้วโอ้ขอโทษครับท่านโอเคเออไม่ขี้แม่งแล้วช่างมาเถอะเฮ้ยเอาล่ะเจ้า huggy wuggy ฉันสังเกตว่า เราได้มีศัตรูเข้ามาบุกเราอีกแล้วนะโอ้ข้าคือโจโจทาโร่เอาล่ะสตาร์แพลทินัมแปลงร่างโอ้เป็นไงล่ะสตาร์แพลทินัมข้ามาแล้วจ้านี่โอ้โอ้อ๋ออ๋อคุณนายท่านครับไอ้หมอนี่มันเก่งเอาล่ะผมจะลองกินสตาร์แพลทินัมดูสิ
งับ งับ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 
นี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยทีมเวิร์กมากเฮ้อเป็นไงล่ะฉันตีทีเดียวมันปลิวไปนอกโลกเลย
อ่าแต่ตัวผมโอ้โหสีแงแก่ฉีกขาอย่างนี้ผมน่าจะไม่รอดครับท่าน
ไม่นะมันสามารถฆ่าเราตัวเราได้หรอวะเนี่ยอย่างนี้ข้าจะต้องแปลงร่างกายเป็นอู้ตัวอะไรก็ไม่รู้
ว้าจ้าว้าจ้าว้าว้าจ้าว้าว้าว้า
อ๋อโอเคครับท่านตอนนี้ผมตื่นแล้วผมพร้อมจะจัดหน้าใครก็ได้งั้นเธอจัดหน้าไอ้หมอนี่เลยไอ้หมอนี่มันจะฆ่าฉัน
ว้ายว้ายว้าย
โอเคครับท่านผมมาแล้วอย่าแกตายซะ
ว้า จ้า จ้าโอ้โหแป้งต่อยตัวแตกนะครับนะ เธอ เธอจะทำฉันฉันจะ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 อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
โอเคงั้นเราไม่มีทางเลือกแล้วอย่างนี้ต้องนี่ โอ้
อ่าต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับนะเนื่องจากไอ้เพลงนั้นมันติดลิขสิทธิ์นะครับเซ็งจริงๆเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพากย์ให้ฟังแล้วกันนะครับนะไอ้หมอนี่ก็บอก
โอ้ฉันคือพ่อหนุ่มนักกล้าม
ไอ้นี่ก็
เฮ้ยแน่จริงก็ตีฉันสิฉันน่ะทำอะไรไม่เข้าเออเอาตีฉันอีกเออฉันอยากโดนแบบเต็มๆ โอ้ก็บอกแล้วโอ้โหโอ้โหว่าฉันไม่เป็นอะไรเอาละตาฉันบ้างอย่า
เอออะไรประมาณนั้นแหละนะครับนะเอออ้าวกระเด็นกระดอนเอออ้าว
เอ้ฉันจับขานายได้แล้ว
จับขาได้อย่างนั้นเหรอเอาไปกินซะโอ้
นะเออโอเคก็นั่นแหละนะครับไปแล้วโชคดี
เอ้รู้แล้วว่าแกต้องเจอกับฉัน <laughs> ในที่สุดฉันก็มาสักทีแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้แกเป็นไรวะเนี่ยเอาละฉันมีอาวุธสุดพิเศษให้แกฉันมี ผลไม้ปีศาจจากเรื่องวันพีชเอาละนี่ฉันไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ฉันกินนั้นมันคืออะไรแต่ฉันจะกินเข้าไปงับ ทำอะไรได้วะ ทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้เลย โอเคช่างมันงั้นกินนี่ละกันงับโอเค งับเข้าไปเออเอาละตัวฉันจะกลายเป็นไฟแกเจอฉันแน่
ย่านี่เป็นไงเตะเป็นไฟเออ เออฮะเป็นไงฮะ
เอออ่ะ
อ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อ่ะโอ้ตัวฉันร้อนโอ้
อ่ะผมไม่ไหวแล้วขี้เกียจเล่น story ละลองระเบิดใส่มันดูดิมันตายปะโอ้ ตายไหม
อุ้ยอุ้ย huggy wuggy บอกเออฉันไม่มีวันตาย ฮ่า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 ไม่มีตัวอะไรทำอะไรฉันได้ฮ่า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 
โอ้โหแต่ boyfriend กูไปแล้วนะครับนะตอนนี้เรียบร้อย อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะในวันนี้เราก็มาเล่น People Playground กันนะครับนะก็นั่นแหละนะอย่างที่เห็นว่า story มันก็ยาวหน่อยนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับวันนี้เรามาเล่น Mommy Long Legs นะครับนะซึ่งบวกกับนี่นะอ่าคิสซี่มิสซี่ <laughs> แล้วตามด้วยนี่ huggy wuggy โอ้ผมมาแล้วครับท่านพวกเราจะทำอะไรกันวันนี้
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันจะพาเธอ
อ้าชนะเกมนี้ให้ดูนะครับโดนชนตายห่าโอ้ย
เอ้าดูพวกเราสิพวกเราโดนพันกันไปหมดแล้วนะครับนะเออ
แล้วใครจะเอาออกวะเนี่ยแขน Mommy Long Legs มันยิ่งยาวอยู่โอ้ปล่อยฉันปล่อยฉันอ๋อหัวหน้าแหละปล่อยผมอ่ะ
เอาล่ะต่อมาฉันคือ Mommy Long Legs และนี่คือ
เหมียวซ่า นี่คือน้องเหมียว น้องเหมียว
โอ้นี่น้องเหมียวเหรอฉันขอรูปเธอหน่อยได้ไหม
อ้าวเออที่มึงรูปน้องเหมียวเหรอวะเนี่ยแอะน้องเหมียวกูตายเรียบร้อยศูนย์พันนะครับนะ
เฮ้ยขอโทษนะมือฉันหนักไปหน่อยฉันชอบเล่นอะไรกับที่มันน่ารักน่ารักแต่ ฉันไม่ดูพลังตัวเองเลยเฮ้ยเอาละต่อมานี่คืออะไรโอ้ฝูงผึ้งสุดยอดจริงๆฉันชอบกินน้ำหวานแบบหมีภู นะ
อาจ๊ะ เอ้าทำไมฝูงผึ้งแม่งระเบิด
เอ้าเอ้านี่นี่เตะเตะเตะทิ้งให้หมดน่ารำคาญจริงๆเลยพวกนี้ไอ้พวกผึ้งชั่วนี่ไปไกลๆซะ
อ้าอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า
เอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า Mommy Long Legs โดนผึ้งต่อยตาย
ผึ้งอะไรวะน่ะกูอยากรู้ว่าผึ้งอะไรวะน่ะ Mommy Long Legs คือตายเรียบร้อยนะครับนะคือโดนผึ้งกินอ่ะ เอาใหม่ดิเดี๋ยวก่อนนะ ข้าคือผึ้ง ผึ้งที่มีเหล็กในสุดโหดเอาละแกพร้อมจะโดนเลยยังเจ้า huggy wuggy
มาเลยฉันพร้อม
ได้เลยงั้นแกโดนมั่งนะอาจ๊ะ
โอ้โอ้อ๋ออ๋ออ๋อฉันโอ้ฉันรู้สึกอ่าโอ้โหโอ้มาแล้วโอ้โหมันมาแล้วเฮ้ยคอยโอ้อ่าช่วยฉันด้วยเออฉันกำลังอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเออต้องมีวัคซีน ไม่งั้นไม่ทัน อ้า โอ้โหนะครับตายเลยมาแล้ววัคซีนนะครับมาพร้อมกับคิสซี่มิสซี่คิสซี่มิสซี่บอกเอออย่าเป็นไรนะผัวฉันนะครับอ่ะจิ้ม จิ้มโอ้โหจิ้มเอ้ารักษาไม่ได้ด้วยนะครับนะไอ้ผึ้งนรกบอกว่า ฉันมาแล้วฉันจะกินแกแล้วก็ผัวแกแล้วก็แกด้วยงับ
เอาแล้วเอาแล้ว อย่าทำอะไรฉันเลยนะอย่าทำอะไรฉันนี่เตะทิ้งแม่งเลยนะครับไอ้ผึ้งโง่นะครับนะเออเออรักษาไว้เสียบไว้ตอนที่ยังสภาพยังมีอยู่เออเออจิ้มไว้นะครับนะต้องจิ้มไว้นะครับต้องจิ้มยาไว้ตลอดนะครับนะไม่งั้นเออคิสซี่มิสซี่ต้องตายแน่นอนเออเออจิ้มไว้จิ้มยาไว้เออต้องล็อกยาไว้กับตัวมันน่ะนะครับนะเออล็อกไว้ล็อกไว้เออเออเออคิสซี่บอกซี่บอกอ่าช่วยด้วยช่วยด้วยเออตัวฉันติดเชื้อเรื่อยๆเออแต่ก็ยังมีเซรุ่มที่คอยรักษาตัวฉันอยู่ โอ้โหไม่ไหวว่ะเซรุ่มก็ต้านไม่อยู่ว่ะดูดิดูดิดูดิโอ้โหมันรักษาเร็วเหมือนกันนะครับแต่มันก็ นะครับนะไม่ไหวว่ะนะครับโอ้โหจนกิซี่มิซี่ตายอ่ะเรียบร้อย
โอ้ฉันจะไปเดินเล่นประเทศไหนดีต่อวะเนี่ยโดโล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 แกเป็นใครเนี่ยแกจะมาขวางทางฉันทำไมฉันคือผู้นำสูงสุดของรัสเซียนะเว้ย
แล้วแกรู้ไหมว่าหมัดของฉันนั่นแรงแค่ไหน
ไม่รู้แล้วก็ไม่สนนี่หมัดฉันนี่แน่เจ็บปะโอ้มือกูเจ็บแทนปะโถเอ้ยงั้นก็ไม่เป็นไรเพราะฉันมีดิมีปืนโอ้พร้อมยิงแกด้วย
เออยิงมาสิถ้ายิงเข้า
โอ้เป็นไงโอ้แม่งไม่ตายด้วยชิบหาย
ตาฉันมั่งละไอ้บวก
ว้าวกูตาย
แอะเออซี่แกแก
โอ้โอ้ช่วยด้วยโอ้ช่วยด้วย
โอ้มึงยังไม่ตายเหรอวะเนี่ยไอ้โปรตีน ยิงทีนึงโอ้ตายไปเรียบร้อยไม่เหลือแล้วโอ้เอาละถือว่าราที่ฉันจะนั่งส้วมแป๊บหนึ่งอือโอเคโอ้ปลดทุกข์ก่อน
โอ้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 โหรู้สึกสุดยอดโอ้
อะไรวะเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยซอมบี้จาก minecraft พวกมึงมาได้ไงวะเนี่ยโอ้เอาละแม่งเอ้ยโอ้โหเวลากูขี้ไม่ได้ขี้แม่งเอ้ยโอ้โหอะไรนักหนาวะฮะอยากโดนบัตรพิฆาตหรือไงพวกบ้าโอ้โหไอ้พวกนี้แม่งไม่รู้เรื่องนี่แน่เป็นไงล่ะหยุดร้องได้แล้วจะกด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 ส้วมนี่นี่เออเป็นไง อู้ การสมองสมองสมองโอ้สมองนักใช่ไหมได้มาดิฟจับปจับปจับฉันจะไปเอาผึ้งผึ้งอยู่ไหนเฮ้อผึ้งอยู่นี่โอเคเอาละฉันจะปล่อยให้มันมากัดแกเอาละเสียบเจ้าเลยเจ้าผึ้งเอาเหล็กในจิ้มใส่มันเลย
โอ้โอ้สมองสมองโอ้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 
เออเป็นไงล่ะเออระบบทำงานของแกมันจะค่อยสึกหรอไปเรื่อยๆหลังจากโดนพิษของเออผึ้งนรกที่นี่ฮ่าฮ่าเป็นไงโอ้โห หายนะครับนะกระดูกเสื่อมหมดนะครับแล้วไซตามะมันจะรอดไหมวะเนี่ยนะครับไหนจิ้มดูดิปะจะเออไงเป็นไงไซตามะบอกโอ้แต่ฉันน่ะต้านได้เออไม่ว่าผึ้งมันจะมาแรงแค่ไหนนี่จิ้มจิ้มจิ้มดูเลือดฉันไม่มีวันลดฉันน่ะระดับซูเปอร์แมนนะเว้ยแล้วถ้าเป็นน้องหมูอุดอุดล่ะ
อูดอูดอูดมาแล้วพระเจ้า มูลบอก
หมูหมูหมูเดี้ยงแน่ๆเลยดูทรงแล้วหมูหมูเดี้ยงแน่ๆเลยเออตัวแดงแล้ว โอ้โหนะครับนะมันค่อยๆกินล่างไปเรื่อยๆนะครับนะดูดิโอ้โหเรียบร้อยนะครับหมูอ่ะโอ้โห ซีมองเท่งนะครับนะเออ อ่าแล้วต่อมานะครับไซตามะ
อ้าวฉันมาแล้วฮ่าข้าคือ Mommy long leg เห็นว่าเธอโหดเธออยากไปร่วมสมาชิกแม่เล้าของฉันบ้างไหม ฉันจะให้เธอนั้นเป็นเป็นมือขวาของฉันเลยนะมามาร่วมจับมือกัน
คุณผู้หญิงครับขอโทษนะครับผมไม่รับข้อเสนอปีศาจ นี่แหละ
อ้า
ไอ้บ้าเอ้ยแก นี่เอออ้าวโดนใส่ก็ไม่ได้ด้วยนะครับนะ
ผมจะเอาเศษซากของคุณนั้นไปเผาทิ้งนี่แน่เออคุณนั้นจะไม่มีอยู่ในชีวิตจริงนี่แน่นี่แน่เออตายซะเฮ้อเจ้า Mommy long leg ข้านี่แหละคือตัวการที่ไอ้ข่อยมันโทรเรียกหาในครั้งแรกเฮ้อฉันทำให้แล้วนะเจ้าข่อยถึงว่าตอนนี้แกจะตายไปแล้ว
กูไม่ตายหรอกเว้ย ขอบคุณมากที่ช่วยฉันเฮ้อแม่ของไอ้อ้วนมันก็คือ Mommy long leg แหละซึ่งจริงๆเลยมันจะฆ่าฉันขอบคุณนะที่มาทัน
โอ้ไม่เป็นไรครับผมมาแล้วครับผมคือไซตามะจับมือหน่อย
ไม่จับเว้ยเดี๋ยวแม่งระเบิดอีกเออโอเคเอาละโชคดีฉันจะบินแล้วนะหนึ่งสองยู
โอ้หัวหน้าข่อยบินได้ได้หรอครับเนี่ยสุดยอดจริงๆไม่น่าเชื่อ
ช่วยด้วยกูลืมไปกูบินไม่เป็นในเกมนี้อ่ะอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับพอแค่นี้แหละนะครับนะไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับโคตรปัญญาอ่อนเลยสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย